สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 14 สิงหาคม 65 เนาะ ก่อนอื่นก็มีคำเตือนจากทางช่องนะคะ ของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางตัวเลขแค่นั้นนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 7 กับ 9 ตัวรองก็คือ 6 กับ 8 นะ ก็ 70 71 73 75 76 77 78 79 เด้อ 90 91 92 93 95 97 98 99 6 ก็ 60 62 64 66 68 8 ก็ 80 82 84 86 88 89 เด้อ จับคู่ก็ 6886 6776 6996 7997 9889 นะคะ 8778 นะ 798 689 687 997 971 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 6 ตัวรองก็คือ 5 กับ 7 ที่จริงเราจะจับ 4 กับ 7 แล้ว มือมันเขียนไปทางนี้ก็เลยขี้เกียจเปลี่ยน 4 ก็ 40 41 42 44 46 47 60 61 62 63 65 67 อย่าลืม 64 เด้อหัวมันเด้อ 7 ก็ 70 71 73 75 77 79 50 51 53 55 57 59 เด้อ 47 74 46 64 65 56 67 76 75 57 นะคะ จับคู่ซื้อกันเอานะ 3 ตัวก็ 468 357 567 674 อันนี้เพื่อนๆก็จับเอาเองก็ได้นะ 3 ตัวนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราเขียนให้นะคะ ก็จับ 4 ตัวกับ 4 ตัวนี้เนาะ ทั้ง 2 แนวทางแล้วก็ซื้อเอามาตั้งใกล้ๆกันจับเรียง 3 ตัวเลยเนาะ 684 847 769 965 จับอย่างนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมลาวเฉพาะกิจไปลาว VIP ลาว VIP ลงมาเฉพาะกิจด้วยเด้อ ถ้าไม่งั้นก็จับ4แนวทางมาตั้งแล้วก็ เลขตัวไหนที่เหมือนกันก็จดตั้งไว้ก่อนเนาะ นอกนั้นก็เอามาตามมา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ